สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงคดีน้องแตงโมที่อาจารย์ปานเทพ แล้วก็ลุงสนธินำมาเสนอให้ทุกคนได้ฟังนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีความปลอดภัยของตัวเอง เอามาเล่าสู่กันฟังด้วยเลยนะคะ มันมีการลอบทำร้ายกันนั่นแหละเนาะ แล้วก็ เหมือนกับ มัน มันยัง มันยังไม่ถึงอะเนาะ ถึงขั้นลอบทำร้าย แต่ว่า ก็มีการขู่กันนั่นแหละค่ะเนาะ ก็เลยเอาออกมาพูดกันนั่นแหละค่ะ ว่า เออ เหมือนกับที่โทรมาแล้วให้ไป ไปเจอกันที่ไหน แต่อย่าไปกับคนอื่น อย่าเอา อย่าพาใครไป ให้ไปตัวต่อตัวอะไรประมาณนั้นเนาะ มายเลิฟเจ ก็คอมเมนต์ไปนั่นแหละว่าไม่อยากให้ไปเนาะนะคะ ถ้าไป ไปคนเดียวแล้วก็ไม่รู้จะพาไปที่หนแห่งไหนใช่ไหมคะทุกคนมันอันตรายสมัยนี้เห็นไหมคะ ขนาดเพื่อนกันแท้ๆนะคะ ยังชวนเพื่อน พาเพื่อนไปทำไม่ดี ถึงขั้นเสียชีวิตไปเลยเห็นไหม ก็มีหลายคนนะคะ ก็คือ ไหนจะ ข่าวที่ว่า แอมไซยาไนด์อ่ะ เห็นไหม ก็เพื่อนเพื่อนกันทั้งนั้นเลย คนไว้ใจกันทั้งนั้นเลย แต่ทำร้ายกันถึงแก่ชีวิตกันได้เนาะ แล้วก็ โอ้ย นะคะ เนี่ย ใน ในคดีของน้องแตงโม ก็เพื่อนๆกันทั้งนั้น คนรู้จักกันทั้งนั้น แต่พา พากันไปกินข้าวเสร็จ ไปไหนต่อเราไม่รู้ จะรู้ก็อนาคตข้างหน้านี่แหละค่ะ ที่จะมีการเปิดเผยกันเกิดขึ้นนี่แหละ ก็เพื่อนๆ คนรู้จักกันทั้งนั้นเลยที่แนะนำกันและพากันไป แต่น้องก็ไม่รอดเห็นไหมคะ ยิ่งอาจารย์ปานเทพมาจะรื้อคดี คดีนี้เนาะ เป็น เป็นคดีที่เขาจะปิดไปอยู่แล้ว คือเขาจะ เขาจะพิพากษากันอยู่แล้วว่างั้นเถอะค่ะ แต่ก็มีประเด็นนี้ขึ้นมา ก็คือรื้อๆขึ้นมาใหม่ แล้วก็มันมีประเด็นของ นะคะ อาจารย์อานนท์ออกมาเขียนนะคะ เขียนในเพจท่านนั่นแหละเนาะนะคะ เกี่ยวกับการที่ว่า มีคนบางคนบางกลุ่ม จะโยงในคดีของน้องแตงโม แล้วก็มีตัวอักษรย่อตรงโน้นตรงนี้ใครบ้างนั่นแหละค่ะ ก็คืออยากจะโยนเข้าไปหาคนที่ นะคะ อยู่ใน เป็นเขาเรียกอะไร เป็นองครักษ์หรือเป็นอะไร เขาเรียก ในหน่วยงานรัฐน่ะ มายเลิฟเจก็ไม่รู้นะคะ จำไม่ได้แล้วว่าท่านเรียกว่าอะไรเนาะ ก็คืออยากจะโยงให้มาเกี่ยวข้อง แต่อาจารย์อานนท์ก็บอกแล้วว่าท่านไม่สบายช่วงนั้นพอดี อยู่โรงพยาบาล นะคะ แข้งขาเพิ่งจะหัดเดิน เพราะว่าไปเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละค่ะเนาะ ก็มันก็ไม่ใช่ แต่ท่านก็ไม่สามารถที่จะออกมาตอบโต้ได้เนาะ เพราะคนที่ไปทำหน้าที่ตรงนั้นแล้ว จะไม่มายุ่งไม่มาข้องเกี่ยวกับการเมืองนะคะ ก็คือทำหน้าที่ของตัวเองไป มีทกภัยก็เอาโน่นเอานี่ไปแจกนั่นแหละค่ะ แต่จะไม่มายุ่งเรื่องการเมืองใช่ไหมคะ นั่นแหละก็มีการจะดึงดึงเอาท่านลงมาเกี่ยวพันเกี่ยวเกี่ยวข้อง หาว่าเป็นคนอยู่เบื้องหลัง อย่างง้นอย่างนี้นั่นแหละค่ะ ตามที่เราได้ยินข่าว มายเลิฟเจ ก็ได้ยินข่าวสิ่งนี้แหละค่ะ มันมีคนพูดนะคะ มายเลิฟเจ เลยเตือนสติ ไอ้คนที่บอกว่ารู้ดีที่สุดวงใน ในสุดอะไรพวกเนี้ย ไม่ต้องไปเชื่อค่ะ ถ้าไม่ได้เห็นกับตานะ ไอ้ที่บอกว่า โอ้ยฉันอยู่ตรงโน้น อยู่ตรงนี้ รู้ดีที่สุด ปากต่อปากแล้วพูดกันนะทีนี้นะคะ มายเลิฟเจ ไม่เคยเชื่อ มายเลิฟเจ ก็บอกคนนั้นไปว่า หากเราไม่ได้ยินกับหู ไม่ได้เห็นกับตา ไม่ต้องเอาสิ่งนี้มาพูด เพราะ มายเลิฟเจ ไม่เชื่อไงคะ เพราะคนเหล่านั้นพอถึงจะโยงไปตรงโน้นตรงนี้เนี่ย มันไม่มีความหวังดีใดๆอยู่แล้ว ไม่งั้นจะโยงตรงโน้นตรงนี้ หากคุณรู้จริง ทำไมคุณไม่เอาหลักฐานไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ ใช่ไหมคะ ว่าคนนี้คนนี้นะ ทำน้อง มีแต่การคาดเดา มีแต่การว่าฉันรู้ มีแต่การว่าฉันเห็น ฉันรู้ดี ฉันอยู่ในวงใน ฉันอยู่นะคะ ในตรงนั้นตรงนี้ มีแต่ข้ออ้าง แล้วมีนะคะ คนที่ทำงานในหน่วยงานรัฐด้วยซ้ำพูดนะคะ มายเลิฟเจ สายหน้าเลย พอรู้ว่าคนเหล่านี้พูดในทางด้านลบอะ ทำงานในราชการ แต่พูดในสิ่งที่มันไม่ใช่ มันก็ผิด ผิดที่เราจะไม่เคารพแล้วล่ะนะคะ คือ มายเลิฟเจ เลยไม่เชื่อเลยค่ะ คุณทำงานอยู่ในหน่วยงานก็จริง แต่คุณเอาสิ่งที่มันไม่ใช่เอามาพูดมาล้อเล่นกันนะ มายเลิฟเจเจ ว่าวันหนึ่งเขาจะได้รับผลกรรมของเขานั่นแหละค่ะ คนเหล่านั้นน่ะ เวลาพูดอะไรไปให้ร้ายคนอื่นเขา ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้ทำอ่ะ มันแพ้ภัยตัวเองทั้งนั้นแหละค่ะ คนเหล่านั้นน่ะ จะแพ้ภัยตัวเองค่ะ ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะคะ อยู่ในภพชาติของตัวเองได้เจอแน่นอนค่ะ มายเลิฟเจ เลยเตือนคนที่มาเล่าสู่ สู่ มายเลิฟเจ ฟังนี่แหละ มายเลิฟเจ เลยบอกว่าไม่ต้องไปเชื่อคำนั้น เพราะว่าคำเหล่านั้นน่ะ มันเป็นคำที่ไม่ดี มันเป็นคำที่ให้ร้ายผู้อื่นโดยไม่มีหลักฐาน หาแค่ข้ออ้างมาว่า ฉันอยู่ใน ในอะไร ให้ทุกคนไปคิดเอานะคะ อยู่ในในแค่ไหนก็ไม่รู้นะคะ เอามาประกาศว่าฉันรู้ทุกอย่าง ฉันเป็นคนใน ฉันรู้ทุกอย่างเนี่ย ไอ้พวกอย่างนี้นะคะ วันหนึ่งนะ มายเลิฟเจ เชื่อเลยปากนะนะคะ เดี๋ยวก็ได้รับผลกรรมของตัวเอง แพ้ภัยตัวเองหมดเนี่ย มายเลิฟเจ เลยไม่เชื่อในสิ่งนั้นเนาะ และยิ่งมาฟังอาจารย์อานนท์พูด เราได้รับรู้ข่าวสารความเป็นจริง จากปากคนที่เขารู้เขาเห็นเหตุการณ์นะคะ เนาะ เราก็เลยเออ นะคะ เชื่อในสิ่งนั้นแล้วว่า เขามีหลักฐานการยืนยันนั่นแหละค่ะว่า ป่วย พยาบาลก็รักษา กำลังพาหัดเดินอะไรพวกนี้ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นท่านไปอยู่ในส่วนนั้นนะคะ ก็รอดูค่ะ รอดูอาจารย์ปานเทพกับลุงสนธินี่แหละค่ะ จะเปิดเผยความจริงให้สังคมได้รับรู้ และก็คุณหมอหลายๆท่านที่มาร่วมกันนั่นแหละ ว่ามันมีข้อสงสัยตรงนี้ตรงนี้ และ มายเลิฟเจ ก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งนะ ตอนที่คุณบินออกมาให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ตอนที่ ไปนะคะ เอาน้องขึ้นมาจากน้ำนั่นแหละ แล้วก็เล่าให้ฟังหมด ฟันหัก มีดินอยู่ใน มีดิน มี มีโคลนอะ มีดิน ที่อยู่ในปากน้องอะนะคะ แล้วก็แผลเป็นแบบไหนแบบไหนเนี่ย นะคะ เราได้ยินทุกคนคงได้ยินอยู่แล้วในวันที่ คุณบิน ให้สัมภาษณ์นั่นแหละค่ะเนาะ อันนั้นก็รอดูค่ะว่าใครๆก็อยากให้น้องได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนักแสดงหรือประชาชนคนธรรมดา คนบ้านๆอย่างพวกเราเนี่ย มันต้องได้รับความเป็นธรรมในสังคมนะคะ ความจริงมันต้อง เอามาเปิดเผยหรือก็มายืนยันความจริงของมันนั่นแหละค่ะว่าใครผิด ก็ต้องได้รับโทษ ไม่ใช่ว่าผิดแล้วจะต้องลอยนวล เมื่อคุณทำผิดน่ะ คุณก็ต้องได้รับโทษ ต่อให้คุณมีหน้าที่การงาน หรือเป็นมหาเศรษฐีรวยแค่ไหน คุณทำผิดกฎหมาย คุณก็ต้องได้รับโทษ ไม่ใช่ว่า เหนืออภิสิทธิ์กว่าคนอื่นเขา เพราะว่าคำว่ารวยเป็นมหาเศรษฐี มันไม่ควรจะ เอากฎหมายมาบิดเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นคดี แต่ประชาชนคนธรรมดา นะคะ ได้รับ ไปเต็มๆ อันนี้มันก็ไม่ยุติธรรมกับคนประชาชนคนไทยนะคะ ก็ต้องทำให้กฎหมายทุกกฎหมายในตัวกฎหมายนะ มันศักดิ์สิทธิ์ มันเข้มแข็ง นะคะ มันใช้ได้จริงกับทุกคน ไม่ใช่เอ็นเอียงข้างใดข้างหนึ่งนั่นแหละค่ะเนาะ ต้องเอาความยุติธรรมกลับมาให้น้องแตงโมให้ได้นะนะคะ ใครเป็นคนทำน้องต้องได้รับผลกรรมเนาะ ต้องได้รับ ในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ เข้าไปอยู่ในคุกในตารางนั่นแหละเนาะ เพราะว่าทำสิ่งผิดก็ต้องได้รับโทษในส่วนนั้นแหละเนาะ อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ